สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ยา กำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยอีกหนึ่งตัวยานะครับ ยาตัวนี้ชื่ออะบาเมกตินนะครับเป็นยากลุ่มที่หก ยาตัวนี้ ส่วนใหญ่เขาจะมีกันทุกสวนนะครับคนที่ทำสวนทุเรียนเป็นยายอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ อะบาเมกติน อะบาเมกตินใช้กำจัดทุกอย่างนะครับเพลี้ยไฟหนอน อะไรก็ตายหมดนะครับถ้าโดนตัวหรือมากินใบตอนที่เราฉีดยาแมลงส่วนใหญ่ ก็สามารถกำจัดได้เกือบทุกแมลงนะครับ แต่ที่สำคัญผมก็อยากเน้นว่าอย่าใช้ซ้ำตัวเดิมนานๆนะครับเดี๋ยวพวกแมลงมันจะดื้อยาเราต้องใช้สลับ และเปลี่ยนกลุ่มยา ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วสองกลุ่มยานะครับเข้าไปดูในช่องได้นะครับ ตัวนี้เป็นกลุ่มยาที่สามนะครับเป็นกลุ่มยาที่หก เป็นยาตัวที่สามที่ผมเอามาแนะนำให้ ทุกคนได้รู้กันนะครับคืออะบาเมติน ที่อยู่ข้างหน้าก็คือ สวนทุเรียนผมเองนะครับเป็นผลงาน เป็นต้นทุเรียนให้ทุกคนได้ดูก่อนว่า ใช้แล้วมันดีจริงหรือเปล่า สังเกตดูที่ใบนะครับ ไม่มีแมงไม่มีตำหนิไม่อะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ใบสวยงามนะครับ ผมจะปลูกเป็นต้นทุเรียนต้นคู่นะครับ เป็นของผมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเคียนซา ใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดู ในช่องผมทำคลิปการใส่ปุ๋ยฉีดแมลงอะไรไว้ทุกอย่างนะครับลองกดเข้าไปดูได้ แต่คลิปนี้จะมาคุยของประสิทธิภาพ ของอะบาเมกตินเป็นสารกำจัดแมลงกลุ่มที่หก เดี๋ยวผมจะพาเดินดูในสวนก่อน ว่าฉีดไปแล้วมันดียังไงนี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ยากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หกนะครับ ทุกคนต้องมีนะครับผมแนะนำเลย ผมใช้เองนะครับ ใช้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับที่มาบอกเล่า อาจจะไม่ตรงในตำราในอะไรของใครก็ ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้มาพูด เรื่องในสวนตัวเองให้ฟัง แมลงบางครั้ง มันก็มีมามั่งนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีทีเดียวเราก็ต้องใช้ ยากำจัด ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่า ไม่เสียหายเยอะนะครับแบบนี้ถือว่าใบสวยงามนะครับ บางสวนผมเข้าไปดูใบหงิกใบงอหมดนะครับ การใช้ก็ สิบห้าวันครั้ง ถ้าว่าใบสวยๆไม่มีแมลงรบกวนแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีแมลงรบกวนก็ให้ฉีด อาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วก็ เราควร มียาไว้ในแปลง ที่ใช้สักสี่กลุ่มยานะครับอย่างต่ำแล้วก็ใช้วนกันไปเรื่อยนะครับ อย่าใช้ กลุ่มเดิม ซ้ำบ่อยๆนะครับ สมมุติว่าอาทิตย์นี้เราฉีดกลุ่มหกอาทิตย์หน้าให้เราฉีดกลุ่มสี่กลุ่มสามกลุ่มห้ากลุ่มอื่นนะครับอย่าไปฉีดตัวเดิมนะครับ ให้ทุกคนมีไว้ ไม่ต่ำแต่สี่กลุ่มยานะครับ ใครซื้อไม่ถูก ก็ซื้อตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ ผมทำคลิปไปแล้วเข้าไปดูได้นะครับในช่อง ถ้าร้านเกษตรภัณฑ์ ของทุกคนไม่มีก็ สั่งได้ใน Shopee นะครับ ผมสั่งซื้อใน Shopee ตลอดนะครับเพราะมันจะถูกกว่า ให้ทุกคนกด ชื่อสามัญของยามันก็ขึ้นแล้วนะครับใน Shopee ถ้ามีแมลงกัดกินเยอะๆ ก็เจ็ดวันครั้ง แต่นี่ก็ทุกคนดูนะครับ อันนี้ผมฉีดประมาณสิบห้าวันครั้งนะครับเพราะว่าแมลงมันไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ดูใบนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าต้นนะครับต้นคู่ ครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ ใบก็ถือว่ายังสวยงามนะครับ มันอาจจะโตไม่เท่ากันนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของต้นทุเรียน แต่สักพักเดี๋ยวเราจะ ตัดยอดมันนะครับตัดยอดให้มันเท่าให้หมดนะครับ สำหรับต้นคู่ นะครับ ดูยอดนะครับ ผมก็ทำคลิปมาเยอะนะครับในช่องเข้าไปดูได้การดูแลทำยังไงให้ต้นทุเรียน ได้สวยงามแบบนี้โตเร็วแบบนี้ เข้าไปดูเลยสำหรับมือใหม่ สองต้นนี้ก็ ต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ยากันนะครับ ว่าอยู่ยังไงสำหรับอะบาเมกติน ตรงนั้นเป็นที่สำหรับ ผมไว้พักเวลาทำสวนนะครับ ยาอะไรก็ไว้แถวนี้เลยนะ เมื่อกี้ก็ ตัดหญ้าไปหน่อยนะครับหญ้าก็ตัด บ่อยๆ ยายมันรกเยอะนะครับ อันนี้นะครับมองเห็นไหม นี่นะครับ กลุ่มหกสารกำจัดแมลง อะบาเมกตินนะครับ ชื่อสามัญก็คือ อะบาเมกติน มีเลขทะเบียนเรียบร้อยนะครับสารเคมีกลุ่มหก ตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ เพลี้ยไฟในพริกนะครับ กำจัด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมใช้ในแปลงในสวนของผมนะครับ นี่นะครับวิธีใช้อะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ประโยชน์กำจัดเพลี้ยไฟในพริก แต่ มันก็ตายทุกแมลงนะครับที่ผมสังเกตดูเขาเขียนไว้แค่นั้น แต่ที่สำคัญนะที่บอกนะครับ เราต้องเปลี่ยนกลุ่มยาอยู่เสมอนะครับ เหมือนกลุ่มหกนะครับตัวนี้เป็นกลุ่มหก นี่นะครับกลุ่มที่หก พอ พอฉีดครั้งต่อไป เราก็เปลี่ยนเป็นกลุ่มอื่นมั่งนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสี่อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าฉีดซ้ำ ถ้าใครซื้อไม่ถูกก็ ให้เข้าไปดูในช่องผมนะครับว่าผมได้ทำคลิปยาตัวไหนไว้มั่งก็ให้ทุกคน ซื้อตามนั้นได้เลยนะครับเพราะผมได้ซื้อสลับกลุ่มไว้แล้วนะครับ ผมจะถ่ายให้ดู ทีละอย่างนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆ เผื่อคนที่เพิ่งปลูกใหม่หรือมือใหม่ อาจจะงงนะครับ สั่งใน Shopee เลยนะครับผมซื้อใน Shopee ตลอดนะครับสำหรับยามันจะถูกกว่า ตามร้านเกษตรภัณฑ์ แต่ถ้าเคยเจอ ที่ร้านเกษตรภัณฑ์ถูกกว่าก็ ซื้อกันได้นะครับ อะบาเมกตินนะครับพิมพ์เข้าไปเลยใน Shopee ถ้าไม่รู้จะซื้อตรงไหน สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่อยากให้ทุกคนช่วยกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปในช่องส่วนใหญ่นะครับจะไม่เหมือนกับ ช่องอื่นของใครนะครับ ทำคลิปด้วยประสบการณ์เองเลยนะครับ ยาตัวไหนใช้ดีก็ ก็ ก็ใช้เองแล้วก็มาบอกนะครับ ไม่ได้อะไรนะเพราะว่า ยาที่เอามาบอกคือผมจะใช้ในสวนนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ ใช้สิ่งที่ดีๆกัน ต้นทุเรียนก็ได้ออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ